ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เชนไม่ได้มีข่าวสาร เอ็น เอฟ ที หรือ Cryptocurrency หรือ Metaverse มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะ เพียงแต่วันนี้จะมาพูดถึง Talk of the Town บน Twitter ของพี่ Elon Musk กันนะคะ เพราะแกเพิ่งโพสต์วันนี้เลยวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนว่าแกจะเข้าซื้อกิจการ Coca-Cola แต่ที่เป็นประเด็นที่พูดถึงกันมากที่สุดใน Twitter มันมีจุดหนึ่งค่ะ ทาง Blocknode เองเขาได้ให้รายละเอียดกับเราแบบนี้ว่า พี่ Elon Musk บอกว่าจะนำโคเคนนะคะ เพื่อนๆ โคเคนที่เคยเป็นส่วนผสมดั้งเดิมของเครื่องดื่ม Coca-Cola หรือโค้กที่รู้จักกันในบ้านเรานะคะ กลับมาใช้อีกครั้งถ้าเขาได้เข้าซื้อกิจการเพื่อที่จะนำไปเขย่าตลาดหรือสู้กับคู่แข่งที่เป็นสายชูกำลังเช่นกระทิงแดงนั่นเอง สิ่งนี้เองที่ทำให้ทุกคนพูดกันหนาหูมากใน Twitter ณเวลานี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเห็นว่าก่อนหน้านั้นพี่ Elon Musk เองก็ได้ทวีตนะคะว่าจะซื้อกิจการแมคโดนัลล์แต่ก็ยังไม่มีการซื้อ นั่นแปลว่าเราไม่สามารถทราบได้เลย เพราะว่าณเวลานี้แหล่งข่าวใดๆที่เจนเข้าไปเช็ค ยังไม่ได้มีการยืนยันหรือแน่ชัดว่าแกจะเข้าซื้อจริงๆ หรือมันมีมูล มีข้อมูล มี มีอะไรที่ ที่พอให้ระแคะระคายว่ามีการที่จะซื้อจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องรอกันดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็อาจจะเป็นการทวีตขำๆหรืออะไรของแกก็ได้ตามปกติของแก เพราะเราไม่สามารถเดาใจพี่ Elon Musk ได้เลยนะคะ ก็เป็นข่าวข่าวหนึ่งที่พูดถึงกันมากที่สุดใน Twitter ณเวลานี้แล้วกันที่เจนนำมาอัปเดตแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ทราบกัน แล้วก็ลองเข้าไปติดตามดู ก็น่าสนุกดีนะคะสำหรับพี่ Elon Musk มาทำให้เราคลายเครียดในหลายๆเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที หรือ Cryptocurrency ต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้อยู่เป็นประจำๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกๆคน เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ